สวัสดีค่ะมาพ้อกับช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กับพาพี่น้องมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดแบบธรรมชาติเลยเด้อค่ะแบบแบบธรรมชาติแบบโบราณ <laughs> มันแบบธรรมชาติเว้าผิดจ้ะแบบโบราณแบบโบราณแต่ก่อนนี่เฮาก็สิใช้ตีเอาแม่นบ่ซุมื้อนี่ส่วนมากสิมีตั้งแต่รถสี รถสีแล้วก็รถเกี่ยวเนาะค่ะเนาะซุมื้อนี่สิมีเป็นส่วนมากสิเป็นรถเกี่ยวแต่ว่านี่เฮาสิอนุรักษ์ของเก่าแบบโบราณค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปมาเบิ่งค่ะพี่น้องก่อนเฮาสิมาเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองแหน่เด้อค่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งค่ะพี่น้องวิถีชีวิตชาวบ้านค่ะ อนุรักษ์อนุรักษ์วัฒนธรรมแบบโบราณไว้ค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งวิธีตีข้าวสมัยตะกี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าสมัยตะกี้นี่ผ้าผ้านี่เฮาก็บ่ค่อยมีเด้ผ้าล้านนี่ ผ้าล้านสิบ่มีสิใส่ขี้ควายเนาะค่ะเนาะสิใส่ขี้ควาย ท่าท่าท่าเขาเจ้าสิเอิ้นว่าท่าล้านเนาะสมัยตะกี้ท่าล้านแล้วก็ นี่ค่ะอันนี้แต่ปกตินี่เฮาสิหาบเอาเด้ยายบัวคือบ่หาบเอา
มันบ่หลาย
มันบ่หลายว่าซั่นฮะคือมันบ่มีไม้ค้าหลาวคือสมัยตะกี้
แม่นอันนั้นก็แม่น
เอออันอันนี้นี่ค่ะมันมันบ่หลายเพิ่นก็เลยขนเอาค่ะพี่น้องขนเอานี่มันบ่หลายอันนี้ข้าวเจ้าข้าวเหนียวยายบัว
ข้าวเหนียว
นี่เป็นข้าวเหนียวข้าวข้าวหยังจ้าข้าวหยัง
ข้าวเหนียวอันสิรินธรจ้า
โอ้ ข้าวสิรินธรว่าซั่นค่ะพี่น้องอันนี้สิเป็นข้าวเหนียวข้าวใหญ่เด้เนาะยายบัวเนาะ
แม่นข้าวเหนียว
ค่ะเป็นข้าวใหญ่เป็นข้าวเหนียวค่ะนี่เพิ่นกำลังตีใส่แบบโบราณค่ะพี่น้องกำลังตีกำลังฟาดอยู่ค่ะนี่ เป็นจังไดเมื่อยบ่ ฟาดออกหมดซุเม็ดเลยติดตามเหมือดนี่
บ่ละ
บ่
อันรีบก็บ่เอาแล้ว
อืมบัดนี้เฮาเฮาฟาดเฮาฟาดออกสิแล้วยามนั้นเฮาเอาเอากระด้งเอามาหยังมาฝัดบ่
เอาวีมาพัดออกตัว
โอ้สิเอามาฝัดออกอยู่
ตามีวีอยู่
แบบโบราณเฮาเลยค่ะนี่ค่ะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแบบโบราณค่ะพี่น้องค่ะ กำลังตีกำลังฟาดอยู่ ยายบัวนี่เฮ็ดข้าวสนุกเสาข้าวสนุได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นว่าตีข้าวค่ะพี่น้อง อันนี้มันแห้งแล้วบ่
บ่
บ่แห้ง
ตีตาก็ยานฝนตก
อืมเพิ่นเพิ่นตีเอาฟาดเอาเพิ่นย่านฝนมันตกค่ะพี่น้องย่านฝนมันตกยามมื้อแลงมันสิเป็นขี้ฝ้าหลายๆ
จะเก็บยังไง
เป็นขี้ฝ้าฝ้าหลายๆเพิ่นก็เลยย่านฝนตกห่ำกำลังฟาดเอาอยู่ค่ะ อันอันนี้เดี๋ยวยามนั้นได้แก้ออกบ่นี่ตาเหมือนนี่
แก่สั้นเอาแต่หัวมันแหละ
อืมยามนั้นเพิ่นก็สิแก้ออกสั้นเอาสั้นเอา
เลี้ยงกับทีม
สั้นเอาเขาที่อยู่ในนี่นะค่ะเขา เขาที่อยู่ในนี่ เขาอยู่ในนี่เพิ่นก็สิแก้ออกแล้วก็สิสั้นเอาบางเม็ดมันสิอยู่ในนี่เนาะค่ะ
สั่นตัว
เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ยายบัว เฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ บางคนเขาเจ้าก็สิบ่เคยเฮ็ดเนาะบ่เคยเห็น แบบวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาแบบโบราณ เฮ็ดจังซี่ติบัดนี้
นี่แบบ
สั้น แต่เอาแตัวหัวมัน
อืม
นั่นกันกับบ่มี
อืม นี่แม่นนี่ห้อยหาลังอันก็หลายเติบอยู่เด้นี่สั้นออกเนาะ
เออแล้วกันก็หลาย หลายคนก็หลายได้
สั้นออกหลายอยู่แม่นอยู่หลายฟอนก็หลายได้คือวานน่ะ
ปีหนึงไปได้เฮ็ดเนาะ
ปีละเทีย
เออแม่นอยู่ปีละเทื่อ
เนี่ยนะเรื่อง
โอ้ยพุ่นน่ะจังซี่ก็ออกหลายเนาะ
ปีละเทียไปเฮ็ดเอาดีๆ
อันซุ่มนั้นนั่นบัดนี้ อันตั้งแต่กี้เฮาสิใช้ไม้ฟาดเนาะใช้ไม้ฟาดเฮ็ดเสาเขาสนุเนาะ
อันนี้ก็ใส่ไม้น้อยๆตีแป๊บๆๆ
เออ
เขาสนุ
เอา
แม่นแต่ว่าเขาสนุเขาสนุกเนาะเขาสนุ
เขาสนุ
เออ
ปัดล้านทุกวัน
แต่ว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าบ่เฮ็ดดอก อันนี้ก็หาเบิ่งยากเด้อค่ะซุมื้อนี้ส่วนมากสิมีตั้งแต่รถเป็นรถเกี่ยวรถสีเนาะซุมื้อนี้ค่ะสิบ่ค่อยมีคนตีคนฟาดเอาปานใด อันให้เดียวนี่บ่จ้าตาเหมือ
เดี๋ยวนี่ละ
หมดตอกหลายปานใดจ้านี่
มันตอกแปดสิบนี่ละ
อืมให้เดียวหมดตอกแปดสิบแต่ว่าก็
ตอกร้อยหนึ่งเหรียญ
ก็สิได้หลายเติบอยู่ได้ล่ะค่ะนี่มันมีให้เดียวเพิ่นก็เลยฟาดเอามันพอกระเทินมันอยู่ไกลหมู่
ต้องต้องคุยบ่ ต้องกระเทือน
มันอยู่ไกลหมู่ค่ะพี่น้อง แบบโบราณเลยค่ะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแบบโบราณเฮาแบบแบบพื้นบ้านค่ะพี่น้องแบบพื้นบ้าน ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เขามาเบิ่งเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองค่ะ ผู้เขามากดมาติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวเราพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
แน่นอน